9 เมษายน 2567 แรงเสียดทานภายใน ระหว่างพรามัคเรซซิ่งกับค่ายผู้ผลิตอย่างดูคาติยังคงระอุต่อเนื่องค่ะ ซึ่งล่าสุดมีรายงานค่ะว่า พวกเขาอาจทบทวนการป้อนรถแข่งสเปคโรงงานอีกครั้ง จากจำนวน 2 คัน เพื่อกระจายให้ทีมอิสระรายอื่นค่ะ โดยพรามัคเรซซิ่งอยู่ระหว่างการเจรจาขยายสัญญากับดูคาติออกไปในปี 2025-2026 ค่ะ แต่จากรายงานล่าสุดพบว่าอาจจะมีประเด็นใหญ่ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาถกกันอย่างเข้มข้นค่ะ ซึ่งล่าสุดมีรายงานอีกว่าดูคาติอาจจะลดโควต้ารถโรงงานจาก 2 คัน ที่เคยป้อนให้กับพรามัคเรซซิ่งในปี 2025 เพื่อป้อนให้กับทีมอิสระรายอื่นของค่ายอย่างเกรซินีและ VR46 ในปัจจุบันค่ะพรามัคเรซซิ่งเฉิดฉายในการแข่งขัน MotoGP ด้วยรถแข่งของ Desmosedici GP46 ที่ต้องใช้รถแข่งเวอร์ชันเก่าทั้งคู่ค่ะ ทั้งนี้ค่ะมีความเป็นไปได้ที่ดูคาติยื่นข้อเสนอในสัญญาฉบับใหม่ให้กับพรามัคเรซซิ่งด้วยเงื่อนไขรถแข่งสเปคโรงงานเพียงคันเดียวเท่านั้นในปี 2025 ค่ะ นั่นหมายความว่าเกรซินีซึ่งบิดโดยมาร์คและอเล็กซ์ มาเกสในปัจจุบันค่ะ หรือ VR46 ที่ลงแข่งโดยมาโก เบสเชคีและฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอ จะได้รับโควต้ารถแข่ง GP25 ไปทีมใดทีมหนึ่งในปี 2025 ค่ะ